ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับขงเบ้ง Goodcar สาขารามอินทรา90 ค่ะ วันนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆ มาบอกกับลูกค้าทุกๆ คนนะคะขงเบ้งนะคะ จัดขายขึ้นมาแบบพิเศษเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครที่มีเครดิตแค่เดือนเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์หรือว่าวงเงินกู้ต่างๆนะคะ รวมถึง LINE BK หรือว่าเงินกู้จากธนาคารออมสินอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าคุณจะผ่อนเพียง 500 หรือ 1,000 บาทนะคะ เพียงแค่มีเครดิตแค่เดือนเดียวคุณก็สามารถออกรถคนเดียวได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องมีคนค้ำเลยค่ะ อันนี้เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ออกรถคนเดียวจบค่ะ มีเครดิตแค่เดือนเดียวขงเบ้งก็ทำให้จบได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรานะคะยังมีดอกเบี้ยที่ถูกมากๆเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษของเรานะคะ จะเริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้นนะคะ หรือใครจะเลือกเป็นโปรโมชั่น อยากผ่อนที่ 0% นานถึง 1 ปีก็ได้เลยนะคะ ใครสะดวกเลือกโปรโมชั่นแบบไหนนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ทางด้านล่างนี้เลยนะคะ บอกไว้เลยนะคะขงเบ้งของเราขายรถไม่ขายฝันแน่นอนค่ะทำได้บอกว่าทำได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่มีเครดิตเพียงแค่เดือนเดียวนะคะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าออกรถคนเดียวได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราแวะมาบอกโปรโมชั่นดีๆเพียงเท่านี้นะคะรีบติดต่อมานะคะ ก่อนที่โปรโมชั่นดีๆจะหมดเวลาลงนะคะ เบอร์นี้นะคะ 082-962-2629 ติดต่อมาได้เลยค่ะ หรือใครที่ไม่สะดวกเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ อยาก add ไลน์ก็ add ไลน์มาได้ที่ ID นี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะขงเบ้ง Goodcar ให้คุณมากกว่าคำว่ารถคุณภาพค่ะ